กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน อยู่กับสี่ขุนพลรถขุด ทีมงานฟ้าบันดาล งานขุดลอกหนองตะแบก บ้านหนองยาคา ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทอยต่อกันถึงสี่รอบด้วยกันนะครับ เนี่ย สี่ต่อ สี่ต่อ มาจบที่นี่ครับ ใกล้ๆ เนี่ย ป๋าเจาะ ซานี่ SY 215C Super ACE ปรมาจารย์สายโหดของทีมงานฟ้าบันดาลครับ ยืนอยู่ในเขตแนวหลังคัน จบที่ป๋าเจาะนะครับ ดินที่มาจากด้านล่าง อากาศดีเลย มืดครึ้ม สลับฝนถล่มเรื่อยๆ นะครับ หลังฝนถล่มก็ลงไปลุยกันต่อ ในมุมกล้องจะไม่มีคุณปู่นะครับ ไดไม่ชาร์จ ระบบไฟไม่มี ก็ขึ้นไปรอเคลม รอในช่างมาเคลม เปลี่ยนไดใหม่หรือเอาไปซ่อมหรือยังไงก็ว่ากันไป จบที่ป๋าเจาะนะครับ ถัดกันไปก็จะเป็น 215C ครับ ท่านเปา ถัดกันไป ท่านเปานี่โยนมาถึงมุมพอดีครับ เนี่ย สังเกตว่าจะมีไม้ปักเอาไว้ แล้วก็มีขวดน้ำเสียบเอาไว้นั่นแหละ มุมนี้แหละ คือมุมของขอบหลังคันปากบ่อนั่นเอง ยัง <laughs> ป๋าเจาะ โยนมาถึงหัวมุมพอดีครับ แต่ยังไม่พ้นรัศมีแนวเขตที่ขุดลอกนะครับ ก็ต้องอยู่หลังหลักเท่านั้น <laughs> ป๋าเจาะ ท่านเปาขยับมา ต่อกันไปครับ ถัดกันไปครับ ก็จะเป็นซานี่ SY 200C ครับ สายบู๊ เป็นฝั่งของครูไอซ์ อาวุโสน้อยสุดในทีมสำหรับพลขับ โคไอนี่ก็ส่งมาท่านเปารับต่อท่านเปานี่โยนต่อมาให้ป๋าเจาะ จบที่ป๋าเจาะแนวเขตหลังคัน นะครับส่วนเริ่มต้นเลยนะครับด้านล่างครับก็คือสมาชิกใหม่ของทีมงานฟ้าบันดาลแหละ ลุยอยู่ด้านล่าง เป็นฝั่งของเสียทัศน์นะครับลูกชายเท่าแก่จัดเองครับ ขับเอง คันนี้ยังไม่เปิดรับคนขับนะครับ เห็นมี ทั้ง โทรมา แล้วก็ inbox มาสอบถามว่าฟ้าบันดาลรับคนขับไหม ก็ตอนนี้ยังครับ <laughs> ป๋าเจาะบ่นท่านเปาแล้ว โยนดินไม่พ้นตีนตัวเองว่าอย่างนั้นนะป๋าเจาะ นะ ด้านล่างนะครับเป็นสมาชิกใหม่ครับเป็นฝั่งของ รถขุดซูมิโตโม SH 210 F-6 นะครับ หรือว่าเจ้า F6 ตัวท็อป ที่ฟ้าบันดาลจัดมาเสริมทัพอีกหนึ่งคัน ผ่อนดาวมานะครับดาวมาเสริมทัพ เพราะว่า หนึ่งในแก๊งซานี่เนี่ยคันของป๋าจ้อนี่หมดงวดแล้ว หมดงวดแล้วก็เอา พี่โม่เข้ามาแทนคันที่มีงวดนะครับ เนี่ยก็เหลือ2ซันนี่นะที่ยังไม่หมด แล้วก็พี่โม่เข้ามาแทน ซันนี่คันหนึ่งที่หมด ส่งงวดเดือนละ 69,000 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเห็นเท่าแก่เขาเล่าให้ฟัง สำหรับพี่โม่สมาชิกใหม่ วางดาวมา 200,000 กว่าบาท ส่งงวด5 ปี เดือนละ 60,000 กว่า 69,000 จัดให้ลูกชายขับนะครับ ขับไปด้วยแล้วก็ ดูแลหน้างาน บัญชาการหน้างานไปด้วยครับเสียทัศน์ เครื่องจักรที่เห็นนี่ผู้อยู่เบื้องหลังอีกคนหนึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือลูกชายคนโตของเสี่ยถวิลนะครับ ก็คือพี่ตุ๊กตาทอง อดีตดาวดังหลายเวทีนะครับ นักมวย ตอนนี้ก็เป็นครูมวยอยู่สิงคโปร์ เงินซื้อแบ็คโฮเงินส่งงวดนะบางจังหวะหมุนไม่ทันก็ได้จากพี่ตุ๊กตาทองนี่นะครับ สุดยอดมาก เป็นธุรกิจครอบครัวที่ร่วมมือกันดีครับ คนเล็กขับแบ็คโฮ คนโตสนับสนุนงบประมาณ ส่วนคนกลางนี่เรียกใช้ได้ตลอดเลย ฝั่งของพี่ท็อป สุดยอดมากครับ ปีหน้าก็ไม่แน่อาจจะได้เห็นอีกคันหนึ่งของฟ้าบันดาล เพราะว่าโปรเจกต์ของฟ้าบันดาลเนี่ยเขามีแผนจะซื้ออีกนะครับ ก็จะเป็นค่ายไหนอะไรยังไง เซลล์ที่ฟังอยู่ ก็ติดต่อประสานงานเลยนะครับ โปรโมชั่นดี ไม่ดีรอละครับ ทีมงานฟ้าบันดาลเนี่ยดูเพลินๆเลย เอาโคลนเละๆออกไปก่อนครับป่าเจาะเนี่ยดันออกไป ในช่วงที่6ล้อวิ่งยังไม่ได้ก็จะทอยกันอย่างนี้ดูเพลินดี4คัน ถ้าคุณปู่เข้ามาด้วย5คันนี้น่าจะพอดีเลยคุณปู่ยืนแถวนี้เนี่ยยืนแถวนี้ต่อออกไปอีกน่าจะพอดี5คันขยับป๋าเจาะขยับลุยกันต่อไปครับ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ดูกันเพลินๆแหละเรื่องราวของรถขุด พักกันไว้ก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ